เครื่องรางและวัตถุมงคลจีน น้ำเต้า น้ำเต้าในทางความเชื่อของชาวจีนนั้นเชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางนำโชคที่ดีอีกชิ้นหนึ่ง โดยลักษณะของน้ำเต้านั้นจะดูคล้ายกับเลข 8 ซึ่งถือกันว่าเป็นเลขมงคล ทำให้เงินทองไหลมาเทมาไม่รู้จักจบสิ้น ประมาณว่า infinity นั่นแหละครับ นอกจากนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของสุขภาพให้แข็งแรง มีอายุยืนยาวอีกด้วย โดยส่วนใหญ่แล้วมักนิยมแขวนน้ำเต้าไว้กับบ้าน ร้านค้า หรือในรถยนต์ส่วนตัว แต่ก็มีหลายท่านที่นิยมนำมาพกติดตัว ซึ่งก็สามารถทำได้ไม่ผิดกฎกติกาแต่อย่างใด น้ำเต้ายังช่วยในเรื่องของการเสริมหรือแก้ไขฮวงจุ้ย รวมไปถึงการเก็บกักเงินทอง และกักสิ่งอัปมงคลไม่ให้เข้ามาภายในบ้านได้อีกด้วย สำหรับการประดับน้ำเต้านั้นนอกจากจะประดับไว้ที่หน้าบ้านหน้าร้านแล้ว ก็ยังสามารถนำมาประดับไว้ในห้องนอนได้ด้วย โดยเชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างความรักให้กับคู่สามีภรรยา ที่อาจมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ โดยให้นำเอาน้ำเต้าไปวางไว้บนหัวเตียงนอน เชื่อว่าน้ำเต้าจะช่วยเก็บพลังงานที่ไม่ดีเอาไว้ และถ้าหากว่าบ้านไหนมีคนป่วยก็สามารถนำน้ำเต้าไปไว้ในห้องนอนของคนป่วยได้ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยลดอาการเจ็บป่วย และทำให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ในที่สุด ในปัจจุบันนี้น้ำเต้ายังได้รับความนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับสำหรับพกพาติดตัวด้วย อาทิเช่น จี้น้ำเต้าหรือพวงกุญแจน้ำเต้านั่นเองครับผม